เอาชุดพวกนั้นไปเก็บนะครับ ผมเตรียมชุดแต่งงานไว้ให้คุณแล้ว
เพิ่งรู้ว่าเนี่ยว่าไมค์ก็อยากได้ดอกไม้กับเขาเหมือนกัน แย่งกับเขาซะหัวกระเจิงเลยนะ
ไม้ไม่ได้แย่งซะหน่อย พี่แอนนั่นแหละที่ผลักไม้ และจู่ๆดอกไม้ก็ตกลงมาอยู่ในมือไม้เอง
อืม ได้ดอกไม้แบบนี้เนี่ย เตรียมตัดชุดแต่งงานได้แล้วมั้ง
งานแต่งเราอะไม้ขอแต่งแบบมีธีมได้ไหม
ยังไง
ก็เราเป็นเด็กนิวยอร์กเราก็ต้องแต่งตัวแบบเก๋ๆแบบธีม Gang of New York ไหม
มัน มันคืออะไรอะ
โอ้ยพลาดนะ
เอ้า
พลาดก็ไปหาดูเอาสิสนุกจะตายพาดก็แต่งตัวเป็นเลโอนาร์โดส่วนไมค์ก็จะแต่งตัวเป็นคาเมรอนดีแอสและแขกในงานก็จะแต่งตัวตามธีมของเรา รับรองบรรยากาศมันต้องดีมากๆแน่ๆเลย
รับรองแขกในงานอะด่ากันยับแน่เลย
อืมจ่อพ่อนะสิไม่สนับสนุนเลย ทำไมคุณถึงทำแบบนี้ คุณไปแอบค้นของของพาดมาใช่ไหม หรือว่าพาดเขียนบอกไว้ตรงไหนใช่ไหม
เขียนอะไรอ่ะ อย่าบอกนะว่า คุณเคยบอกพี่พาดว่าอยากใส่ชุดแต่งงานธีมนี้
ฉันขอเปลี่ยนชุดไม่ใส่ชุดนี้
ไม่ได้ ก็คุณเป็นคนให้ผมเลือกธีมเอง เพราะคุณยังไงก็ได้นี่ หรือว่าคุณจะเลื่อนงานแต่งไปก่อนไหม เพราะอีกแค่อาทิตย์เดียวเนี่ยเขาคงเตรียมชุดใหม่ให้ไม่ทัน ผมก็แค่เห็นว่าคุณเคยอยู่นิวยอร์ก และผมก็ชอบหนังเรื่องนี้มาก ก็เลยอยากให้งานมันสนุกขึ้นด้วยการแต่งตัวธีมนี้ ถ้าผมทำให้คุณไม่พอใจผมขอโทษ ผมไม่ได้มีเจตนาที่จะทำให้คุณรู้สึกไม่ดี แล้วถ้าคุณไม่มีปัญหาอะไรแล้วเนี่ย ผมไปเปลี่ยนชุดนะ จะได้ถ่ายรูปให้เสร็จ
เกมรักปาฏิหาริย์ดูเวอร์ชันทีวีทางช่องวัน สามสิบเอ็ด ดูเวอร์ชันออนไลน์ทางแอป oneD.